สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็อยู่กับช่องน้อง ปริมเล่นเกมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ฝากกดติดตามมาถึง 1,000 คนด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะ แล้วเราก็จะมาเล่นกับแบบขโมย ของสึนามิ ชบ ชบ
จะเป็น obby
ชบมันก็จะเป็น obby หนา มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ด่าน <gasps> ทุกคนเราได้อันนี้มา EY เลยเปิดเลยแต่แดงแต่แดง กี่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 จะเป็นกี่เนาะอ้อ
29
29 ล้านนะคะ จับจับนะคะ จับจับซาฮู จับจับซาฮูก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคน นี่กี่ล้านเนี่ยแสนเองเอาไปก่อนแล้วกันค่ะ นี่ มันเหมือนจะติดสถานะเงินด้วยนะ ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ย ต้องเอาตัวนี้มาใส่ทั้งหมด 3 ตัวนะ ถ้าใครต้องรอ นะ เราไม่ต้องรอนะคะทุกคน พอใส่ 3 ตัวปุ๊บหยิบได้ปั๊บนะคะทุกคน ของเราอะ นี่29 ล้าน29 ล้าน โอ้ โหเรามีมังกรด้วย มังกร เกิดอีเวนต์ทองขึ้นมาลืมสังเกตเลย ใครเก็บทอง ขึ้นแบบ โหดอ่ะ แอบก่อน นั่นมันมีที่เข้าตรงนั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราแอบเข้าไปเลย เข้าไป <gasps> เป็นอันที่สองนะคะทุกคนด่านที่สอง เราเจออีกอันแล้วโอ๊ยโอ๊ยทำไมมาเบียดนะใจร้าย เชิบ เก็บเก็บถ้าเขาไม่มาเบียดอะถึงตั้งนานแล้ว เชิบ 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 เลเซอร์จะได้ เลเซอร์ชวบชวบชวบ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ ต้องระวังมากโอ้มือเปียกไปหมดแล้วค่ะทุกคน โคตรระวังอันนี้ก็มือเปียกเหมือนกันโอ้ยมือเปียกมือเปียก เปียกมาก มือเปียกมากมือเปียก โคตรมือเปียกอ่ะ อ้าว ตุย เดี๋ยวเราก็ต้องรีบกระโดดแล้วเผื่อมันหมดเวลา ชบ ซึ่งมันต้องรีบกระโดดนะคะทุกคนถ้านั้นมันก็จะหมดเวลาแล้วตรงนี้เนี่ยด่านเนี้ยมันก็จะหายไป เดี๋ยวรีบก่อนรีบรีบ รีบ รีบ ชเวบ โอ้ยตรงนี้มือเปียกอ่ะกลัว โอเค ไป ตรงนี้จะโดนไหมนะ โดนไหมนะโดนอุ้ยโดนไม่โดน อ๋อตรงนี้ ต้องเป็นปีจังหวะตรงนี้เดี๋ยวเป็นตุย นี่ชวบชวบ ชวบ อัพ อัพทนเราต้องรีบกระโดดนะฮึบ ฮึบ ฮึบ ทวนใกล้ถึงแล้ว ถ้าเขาไม่มาเบียดเราอะถึงตั้งนานแล้ว นี่นะจ๊ะ นี่เปิดไว้เลยเปิดเลยอัพอัพแล้ว แค่แทเรน32 ล้านนะโอ้โหเป็นนก
23
23 ล้านนะครับปากอาจจะ เป็นอะไรก็ไม่รู้อะโดน แล้วก็ถ้าใครอยากมาเล่นอันนี้ก็มาเล่นกันได้นะจ๊ะโอ้ยตุยแล้วก็สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาก่อนนะคะบาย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 